16 สิงหาคม 2566 นายอำพล กิตติอำพน องคมนตรี เป็นประธานในพิธีประสาทอนุปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาวิทยาลัยชุมชนหนองบัวลำภู ประจำปีการศึกษา 2560 ถึง 2565 ณ วิทยาลัยชุมชนหนองบัวลำภู จังหวัดหนองบัวลำภู โดยมีนายสุวิทย์ จันหวร ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำภู นายเจริญชัย วงษ์จินดา รักษาราชการแทนผู้อำนวยการสถาบัน สภาวิทยาลัยชุมชนหนองบัวลำภู ว่าที่ร้อยตรีวีรสกุล บุราณรักษ์ ผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนหนองบัวลำภู หัวหน้าส่วนราชการคณะผู้บริหารคณาจารย์ และนักศึกษาร่วมต้อนรับประธานในพิธี ดังกล่าว องคมนตรีได้มอบโล่เชิดชูเกียรติแก่ผู้มีอุปการะคุณที่มีประวัติและผลงานดีเด่น และสนับสนุนพันธกิจ วิทยาลัยชุมชน จำนวน 16 คน และมอบอนุปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาของวิทยาลัยชุมชนหนองบัวลำภู ประจำปีการศึกษา 2560 ถึง 2565 จำแนกตามสาขาวิชาดังนี้ หลักสูตรอนุปริญญาสาขาวิชาการบริหารการพัฒนาท้องถิ่นอย่างยั่งยืน หลักสูตรอนุปริญญาสาขาวิชาการปกครองท้องถิ่น หลักสูตรอนุปริญญาสาขาวิชาการศึกษาปฐมวัย หลักสูตรอนุปริญญาสาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ องคมนตรีได้กล่าวให้โอวาทแก่ผู้สำเร็จการศึกษาความว่า ผมมีความยินดีที่ได้ทำหน้าที่เป็นประธานในพิธีประสาทอนุปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาของวิทยาลัยชุมชนหนองบัวลำภูในวันนี้ และขอแสดงความยินดีกับผู้สำเร็จการศึกษาทุกท่านที่ได้มีความเพียรในการศึกษาเล่าเรียน จนสำเร็จการศึกษาตามที่มุ่งหวัง ความสำเร็จในวันนี้นับเป็นอีกก้าวหนึ่งที่มีความสำคัญต่อชีวิต ความรู้ที่ทุกคนได้รับจากการศึกษา เป็นเครื่องมือในการประกอบอาชีพ หรือเป็นพื้นฐานในการหาความรู้เพิ่มเติมในอนาคต อย่างไรก็ตามสิ่งที่ต้องสร้างสมให้เป็นคุณสมบัติติดตัวตลอดไป ได้แก่คุณธรรมความดี เพราะด้วยคุณธรรมความดีนี้เอง ที่จะทำให้ทุกคนสามารถนำความรู้ที่ได้รับไปใช้ในทางที่สุจริต ให้เกิดประโยชน์ในทางที่ดีที่เหมาะแก่ตนเอง ครอบครัวชุมชนและประเทศชาติเป็นที่สุด ความกตัญญูกตเวทิตา เป็นคุณธรรมที่สำคัญที่ทุกคนควรจะต้องมีในตนเอง การแสดงกตเวทิตา หรือการตอบแทนบุญคุณ ต่อท่านผู้มีพระคุณทั้งหลายสามารถกระทำได้ด้วยการประพฤติตนเป็นคนดี รู้จักหน้าที่และมีความรับผิดชอบที่จะปฏิบัติหน้าที่ของตนโดยชอบในการตอบแทนคุณแผ่นดินและรักษาไว้ด้วยความสงบร่มเย็นที่ประชาชนคนไทยได้อยู่ร่วมกันด้วยความผาสุกภายใต้พระบรมโพธิสมภารมาโดยตลอด ผู้สำเร็จการศึกษาวิทยาลัยชุมชนหนองบัวลำภูต่างรู้สึกยินดีและภาคภูมิใจที่ได้สำเร็จการศึกษาจากวิทยาลัยและพร้อมที่จะนำความรู้และทักษะที่ได้มาประกอบอาชีพพัฒนาตนเองและสร้างประโยชน์ให้กับสังคมต่อไป